สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เรานำเสนอเป็นที่ดินพร้อมบ้านนะคะ แปลงนี้นะคะพื้นที่ขนาด 200 ตารางวาค่ะทุกท่านพร้อมบ้าน สอง หลัง หลังแรกนะคะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ และหลังที่สองนะคะ หนึ่ง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ อยู่ตรงหน้าวัดห้วยนาคลาดซอย แปด อยู่ในอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นบ้านมือสองนะคะ สามารถเข้าอยู่กันได้เลยค่ะทุกท่านที่ดินเอกสารนสสามกค่ะ โปร่งๆนะคะ มีพื้นที่กว้างๆค่ะ สามารถต่อเติมเพิ่มได้นะคะ จะต่อเติมเป็นโรงรถเพิ่ม หรือว่าจะปลูกเป็นโรงสวนลงต้นไม้ก็ได้นะคะ มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านค่ะทุกท่าน มีต้นไม้น้อยใหญ่บางส่วนนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ราคาแปลงนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่จริงกันได้ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายล่วงหน้าและไปดูพื้นที่จริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ จะได้ตรวจสอบทั้งเอกสารและชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมกันด้วยนะคะ แอดมินขอแนะนำกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ